มาดูในสถานการณ์ของระลอกใหม่นี้นะครับสามร้อยเก้านะครับเรายังต้องสู้กับมันตรงนี้ไปอีกพอสมควรการ์ดต้องไม่ตก
อยากออกทริปว่ะ เอออยากออกทริปเว้ย คือไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับไม่ไหวคือแบบว่าเสียงธรรมชาติมันเรียกร้องคือก้องกังวานอยู่ในหัว คือเลยต้องพาตัวเองออกมาจากบ้านออกมาจากออฟฟิศเลยนะครับ เพื่อ มุ่งหน้านะครับขับรถมาที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี คือ ขอมาสูดอากาศบริสุทธิ์นะครับแล้วก็ให้ธรรมชาติเนี่ยได้โอบกอดตัวเราสักนิดนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมเชื่อว่าก็ไม่ได้ล็อกดาวน์ทุกจุดนะครับบางจุดก็ยังเปิดอยู่แต่อาจจะมีขั้นตอนต่างๆนานานะครับที่เราจะต้องแจ้งเข้าแจ้งออกหรืออะไรก็แล้วแต่คือสถานการณ์มันเปลี่ยนไปทุกวันเอาเป็นว่าคือ ใครๆที่คันอยากจะเที่ยวเนี่ยแล้วยังออกไปไหนไม่ได้ก็มาเที่ยวผ่านคลิปนี้ด้วยกันแล้วกันกับที่นี่ที่สวนผึ้งจังหวัดราชบุรีส่วนจุดแรกจะเป็นที่ไหน ไม่แน่ใจเหมือนกัน ภูมิใจนำเสนอที่แรกเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยสวยเหนือจินตนาการคือเป็นประติมากรรมที่ธรรมชาติเนี่ยสร้างเอาไว้ โป่งยุบ หุตายน ฮัลโหลสวัสดีครับ ฮัลโหล แต่ขณะนี้ผมว่า ผมว่าปิดอะ แต่ไม่เป็นไรนะครับที่สวนผึ้งเนี่ยยังมีอะไรอีกเยอะแยะที่เขายังเปิดอยู่ จะว่าไปที่นี่ที่สวนผึ้งก็น่าจะเป็นแบบว่าสวรรค์ของแบบว่าคนที่ชอบแบบว่ากางเต็นท์เหมือนกันด้วยภูมิศาสตร์นะครับมันเหมือนมันถูกโอบล้อมไปด้วยขุนเขาแมกไม้อากาศมันจะดีตลอดทั้งปีอ่ะ เอาเป็นว่าจุดต่อไปนะครับที่เราจะไปเนี่ย จะถือได้ว่าเป็นจุดลับไหม ก็ไม่แน่เพราะว่าเขาบอกว่าคนเนี่ยรู้จักน้อยมากๆ อันนี้บอกเลยว่ามั่นใจ ว่าเปิดนะครับในช่วงสถานการณ์แบบนี้ ภูลูกนี้ อยู่ใกล้ๆเขากระโจมซึ่งหลายๆคนก็คงรู้จักแต่ว่าภูลูกเนี้ยภูกระโจมทองเนี่ยเราโทรมาติดต่อไว้แล้วย้ำกันอีกทีเขารับทีละกรุ๊ปมาหนึ่งคนเขาก็ปิดทั้งภูให้เลยมาห้าคนเป็นพวกกันเขาก็ปิดให้เลยคือจะนอนตรงไหนก็ได้ข้างบนเป็นยังไงไม่แน่ใจแต่ก็บอกว่าเส้นทางขึ้นเนี่ยก็ สนุกกำลังดี ขนาดรถแม่ผมเนี่ยใช้มาสิบปีก็ ถ้าขึ้นได้ไม่มีปัญหา แต่เราก็ชอบยำรถแม่ สนุกจริงยำรถคนอื่นเนี่ย ใส่กันไม่ยั้งแต่ก็ต้องขอบอกนะครับว่าเราเนี่ยได้รับอนุญาตจากเจ้าของพื้นที่แล้วพี่เขาบอกเองเลยโดนัทไปเลยเลย แต่เขาบอกว่านิดนึงนะครับช่วงที่เขาเปิดเต็มที่มีกลุ่มอื่นขึ้นมาอยู่บนนี้ด้วยไม่ควรทำตามเรแม็กอย่างเมื่อกี้เด็ดขาดนะครับควรจะขับช้าๆระมัดระวังแล้วก็ให้เกียรติผู้อื่นด้วยครับ เนี่ยแหละฮะสิ่งที่เราตามหาแล้วก็ไม่ปิดจริงๆคือ ภูกระโจมทองถึงแม้ว่ามันจะเป็นก็ ไม่ได้เป็นภูเขาที่ สูงแล้วก็ วิวอลังที่สุดตั้งแต่เคยเจอเจอมาแต่ว่ามันได้ความเป็นส่วนตัวอย่าง อย่างแท้จริงแล้วก็อยากจะกางเต็นท์ปักเต็นท์ตรงไหนก็สุดแท้แต่ คือมันเยี่ยมจริงๆเส้นทางขึ้นมาก็สนุกใช้ได้นะครับก็ นึกว่าสนามเทสรถยังไงอย่างนั้นแต่ว่าข้อดีของผมคือ ขอขายของหน่อยแล้วกันนะ ก่อนที่เราจะ ออกมาทริปนี้เนี่ย เราเตรียมตัวกันมา อย่างดีจ้ะ ก็คงต้องพร้อมอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าก่อนออกเดินทางทริปนี้ของผม ผมได้แวะเติมพลังให้กับรถคันสวยคันงาม กลับมาพุ่งทะยานได้สุดๆอีกครั้ง ด้วยน้ำมัน Shell V-Power Diesel มาเต็มถังเลย เพราะเขามีเทคโนโลยี Dynaflex ช่วยทำความสะอาดหัวฉีดคืนพลังให้กับเครื่องยนต์ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ แล้วก็ยังช่วยอัตราเร่งและก็การตอบสนองได้เร็วยิ่งขึ้น ให้เราเนี่ยไปได้สุดในทุกเส้นทาง คือแค่นี้เนี่ยรถของผมเนี่ยก็พร้อมที่จะตะลุยบุกป่าฝ่าดง พาไปได้ทุกจุดหมาย ทางชันแค่ไหนเนี่ยเครื่องยนต์ก็ไม่มีสะดุด ผมนี่บอกตามตรงนะครับ ชอบใช้มากๆกับ Shell V-Power Diesel การใช้รถแล้วก็เลือกเติม Shell V-Power Diesel ยังช่วยเรื่องของการเผาไหม้ให้สมบูรณ์ ช่วยลดเขม่าไอเสียได้อีกด้วย แล้วก็ไม่ใช่ผมแค่คนเดียวที่ชอบนะครับ เพราะว่า Shell เขาได้รับรางวัลน้ำมันยอดนิยม จากการโหวตของคนไทยเราเนี่ยแหละครับ ไม่ได้แค่ปีเดียว สาม ปีซ้อนเลย การันตีเรื่องของคุณภาพแน่นอนครับผม ที่นี่ ไม่มีห้องน้ำ ไม่มีไฟ และมีแต่เรา คือไม่มีอะไรเลย คืออยู่ท่ามกลาง ธรรมชาติอย่างแท้จริง แต่จะบอกอย่างนึงฮะ อย่างหนึ่งที่เขามี แล้วเขาสามารถเสิร์ฟให้ได้ เพียงแค่สั่งมาก่อน ให้ทายว่าอะไร การกางเต็นท์และแคมปิ้งกับหมูกระทะ มันเป็นอะไรที่เข้ากันได้อย่างไม่น่าเชื่อ คือถ้าผมไปแคมปิ้งที่ไหนถ้ามันไม่มีหมูกระทะผมไม่ไปเอางี้ดีกว่า แน่นอนที่สุดนะครับ เวลามาแคมปิ้ง หนึ่งในไฮไลท์นั่นก็คือการตื่นขึ้นมารับแสงแรกของ ภูต่างๆ อย่างเช่นบนภูกระโจมทองแห่งนี้นะครับเนี่ยแสงแรกอย่างสวย มีทะเลเมฆทะเลหมอกไหมวันนี้ ก็มาเป็นสาย เบาๆนะครับ ขึ้นมาอยู่บนนี้เนี่ยมันคล้ายๆกับ เหมือนอยู่ ภูวิลล่านะภูไม่ได้หมายถึงสระนะภูก็คือเขา วิลล่าเราก็คือเต็มคือ คือภูวิลล่าของผมหมายถึง <laughs> ความเป็นส่วนตัวส่วนตัวสุดๆอ่ะคือ คือทั้งภู ทั้งเขาเนี่ย เป็นของเราดื่มด่ำได้เต็มที่ชวนเพื่อนกันมาเยอะนะครับเขาเปิดตลอดโทรมาติดต่อก่อนนะครับ เราก็ต้องทำท่านี้ เชื่อไม่เชื่อแบบ มันเติมพลังให้เราจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นแสงสุดท้ายแสงธรรมชาติ หรือว่าภูเขา ที่มันโอบล้อมตัวเราอยู่ หยุดพูดได้แล้วเลยยาวไปแล้วคลิปนี้มันคลิปสั้น เดี๋ยวจะเอาใจสาย adventure เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อในอำเภอสวนผึ้งนี่แหละ ช่วงที่ work from home กักตัวอยู่กับบ้านไม่ไปไหนเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกแบบหดหู่ไม่กระปรี้กระเป๋าไม่ชุ่มชวยคือเซ็งว่างั้นเถอะผมว่าเราควรจะหากิจกรรมที่มันแบบ ท้าทายอ่ะเพื่อแบบว่าจุดพลังให้เต็มเปี่ยม เราจึงพาท่านผู้ชมมาที่นี่นะครับที่เขาบอกว่ามันเป็นพื้นที่แห่งความสนุกกลางธรรมชาติ ชื่อของเขานั่นก็คือ The Backyard สวนผึ้ง มีอะไรเล่นบ้าง น่าจะเยอะ ที่นี่นะครับมีอะไรให้เล่นเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับยกตัวอย่างเช่นกิจกรรมย้อนวัยเด็กที่ไม่เด็กอย่างที่คิดกับการปีนต้นไม้สูง สิบสอง เมตรให้ขาสั่นแล้วก็ใจสั่นคือสั่นไปทั้งตัวแต่ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าเขามีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยดูแลมี safety มาตรฐานที่ใช้กับกีฬาปีนผา เป๊ะครับผม แต่ถ้ารู้สึกว่าการปีนต้นไม้ไอ้เจ้า สิบสอง เมตรเนี่ยรู้สึกว่ามัน มันธรรมดาอะดรีนาลีนมันไม่สูบฉีดคืออยากได้ให้มันตื่นเต้นมากกว่านี้นะครับผมขอแนะนำนี่เลย ห้าฐานหลักๆเรามาสวมบทบาทเป็นทาซานเจ้าป่ากันนะครับ นั่นก็คือ zipline นั่นเองนะครับ บางโซนบางฐานเนี่ยก็เหมือนเรา ทะลุแบบต้นไม้แมกไม้ไป ข้ามหลังคาที่พักอะไรประมาณนี้ เรียบร้อยจบ ถ้า zipline จะตื่นเต้นไปนิดนะครับอยากเล่นอะไรที่มัน soft ๆลงมาหน่อยแต่ enjoy กันได้ทั้งครอบครัวที่ The Backyard สวนผึ้งก็มีให้เลือกกันเยอะแยะเต็มไปหมดอย่างเช่น ชิงช้ายักษ์ พอแล้ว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  พอแล้ว สนามยิงธนู โอ้ย yes หรือจะเป็น Battlefield สนามปืนเจลเป็นต้น ส่วนชาวแคมป์นะครับระยะเริ่มต้นหรือว่ามือใหม่หัดแคมป์ว่างั้นเหอะที่รู้สึกว่าการกางเต็นท์อยู่กับธรรมชาติแบบไม่มีไฟฟ้าอาจจะไม่ตอบโจทย์ที่ The Backyard สวนผึ้งก็มีเต็นท์ติดแอร์พร้อมความสะดวกสบายครบครันให้บริการเป็นไงสวยไหมล่ะ อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่พลาดไม่ได้เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าฮิตสุดสุดกำลังระบาดแล้วนะครับใน คือสื่อโซเชียลทั้งหลาย คือ ไม่ว่าจะเล่นจริงเล่นปลอมหรือว่าแค่อยากถ่ายกับไอ้เจ้าบอร์ดเนี้ยสิ่งที่ผมพูดถึงอยู่นั่นก็คือเรื่องของ SUP board ที่นี่เขาก็มีเรื่องของ SUP board อยู่เหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดเราจะพายไปเล่นพายไปพายมาเฉยๆมันก็สามารถทำได้แต่ว่ามัน ผมว่ามันไม่ ไม่เหมาะกับ เพจดังอย่างเราอ่ะเพจ Rayron ของเราอย่าลืมกด follow ด้วยละกันนะครับคือเราก็ต้องพาย SUP board ไป แล้วก็ไปหาแบบที่ที่มันลับๆหน่อย เขาบอกว่าเลยไปนะ ประมาณสัก หกเจ็ดร้อย เมตร จะมีเรื่องของร้านที่แบบซ่อนตัวอยู่หลังทิวไผ่ ที่ไม่เคยมีสื่อไหนนะครับไม่ว่าสื่อหลักสื่อรองหรือว่าโซเชียลหรือไม่มีใครมารีวิวที่นี่มาก่อนเราเนี่ยจะเป็นเจ้าแรก แต่ตอนนี้เนี่ยที่สำคัญคือ หมดแรงแล้วอันนี้มันเกิน หกเจ็ดร้อย เมตรแล้วนี่โอเคเฮ้ย เห็นแล้ว ที่เขาบอกว่า มันซ่อนตัวอยู่หลัง ทิวไผ่ โอ้ย เออ น่าจะตรงนี้แหละ และแล้วเราก็มาเจอกัน อย่างที่บอกกันนะครับ เขาก็จะมีทั้งโซนที่นั่งชิวๆข้างนอกได้นะครับแต่ผมก็มาเหนื่อยๆแบบนี้นะครับขออยู่โซนข้างในก่อนแล้วกัน คือเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าร้านนี้เนี่ยเพิ่งเปิดมา สดๆร้อนๆนะครับ และถ้าพูดถึง signature ของเขา อันนี้อยู่ตรงหน้าผมแล้วที่เขาเรียกว่าธรรมชาติเป็นชื่อของเครื่องดื่มชนิดหนึ่งนะครับชื่อเดียวกับชื่อร้านชื่อธรรมชาติส่วนเมนูนี้เครื่องดื่มนี้เนี่ยเขาเรียกว่าธรรมชาติเหมือนกันมีทั้งกาแฟนมข้างล่างแล้วก็รู้สึกว่ามีทั้งเจลลี่ด้วยผสมกันเข้าไปอยู่ในแก้วเดียวกัน ส่วนเค้กที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็น signature หรือเปล่าแต่ชั่วโมงเนี่ยเห็นสีมันสวยดีนะครับก็เลยสั่งมาทานน่าจะเป็นเลมอนชีสเค้กนะครับ ขอสั่งเติมน้ำตาลในเลือดนิดหนึ่งหลังจากที่แจวมาเหนื่อยๆครับท่านผู้ชม อืมกลมกล่อมกาแฟเขาเยี่ยมจริงๆ ปิดท้ายทริปก่อนบอกลาสวนผึ้งกันที่คาเฟ่ chic chic cool cool กลางทุ่ง บรรยากาศสไตล์ฟาร์มกว้างสุดลูกหูลูกตา มองไปไกลๆนะครับ ก็จะเห็นเทือกเขาตะนาวศรีอยู่ลิบๆนู่นน่ะ เมนูเด็ดของร้านก็มีให้เลือกทั้งคาว ทั้งหวาน กาแฟแล้วก็เครื่องดื่ม แต่ไฮไลท์เด็ดที่น่าจะถูกอกถูกใจสายถ่ายรูป ผมว่า ต้องเป็น มุมนี้นะ สำหรับสาวๆนะครับ หรือว่าหนุ่มๆที่โหยหาบรรยากาศแบบ แคมปิ้งแต่ว่ามีเวลาน้อย มีเวลาแค่ one day trip ผมว่าที่นี่ตอบโจทย์มาก ส่วนถ้าเกิดอยากจะถ่ายอัพรูปว่าแบบว่า เอ้ยไปแคมปิ้งมาเขาก็จะมีแบบจุดที่เขาตั้งไว้ให้นะครับ เป็นแบบว่าแคมป์สวยๆ งามๆ รับรองถ่ายออกไปนะครับ ลง ไอ จี ลง Facebook ลงโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ เนี่ย เพื่อนอิจฉาแน่นอน หรือว่าจะอยากตื่นเต้นหน่อยก็สามารถเอา เอ ที วี ออกไปล่อนได้นะครับ แล้วก็ดูบรรยากาศโดยรอบของพื้นที่ เพราะบรรยากาศรอบๆนี่มัน มันสวยงามมากๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เราสามารถ สูดอากาศบริสุทธิ์ เก็บกักอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอดก่อนที่เราจะเดินทางกลับสู่ภูมิลำเนาของเรา ไม่อยากกลับเลยอะ <sighs> ฮะ
เชลวิเวอร์สโตร์สวัสดีครับ เติมน้ำมันอะไรดีครับ
อ่าขอ Shell V-Power Diesel พี่เอาเอาแบบเต็มถังมาเลยก็ได้ครับพี่
เต็มทางนะครับ
ครับผม
ลูกค้ารอสักครู่นะครับ
จ้า เป็นไงบ้างครับ การเที่ยวสวนผึ้งแบบฉบับจบในหัวของผมเอง คือแค่คิดจะได้ไปเนี่ยก็รู้สึก สนุกแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยคือ หลาย ๆ ที่เนี่ยก็ อาจจะ ยังจะไปเที่ยวกันไม่ได้อย่างเต็มที่อย่าง สมบูรณ์แบบ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เรา เตรียมตัวเองให้พร้อมนะครับ น้ำมันพร้อม ต้องขอบอกเลยว่าทริปไหน ๆ ที่จะไปนะครับ ก็จะต้องเติมแล้วก็เตรียมความพร้อมด้วยน้ำมัน Shell V-Power Diesel เอาแบบให้เต็มถังเอาไว้ ด้วยเทคโนโลยี Dynaflex นะครับ ช่วยทำความสะอาดหัวฉีด คืนพลังให้กับเครื่องยนต์ทำงานได้เต็มที่เต็มประสิทธิภาพได้จริง ๆ แต่ตอนนี้อยากไปเที่ยวจริง ๆ แล้วสิ พร้อมลุยสุด ๆ คุณว่าไหม